สวัสดีทุกท่านกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยนั่นเองครับ <laughs> ซึ่งวันนี้เราจะมากับเรื่องของ Udonis Haslem ฮะ อย่างที่หลายๆคนถ้าใครได้ติดตาม NBA เมื่อวานมานะครับ ก็คือมีเรื่องกับ The White แล้วก็เรียบร้อยฮะ โดน eject ออกไปเลยก็แบบ เฮ้ย เราก็นึกถึงไว้ว่า Udonis Haslem เนี่ยกว่าจะได้ลงสนามหรืออะไรเงี้ย ตอนนี้เขาเป็นเหมือน babysitter หรือว่าคอยเป็นโค้ชแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงให้กับพวกนักกีฬาคนในทีมของ Heat แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นตำนานของ Heat อีกหนึ่งคน ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเขาเลิกเล่นเมื่อไหร่ มี retire เบอร์เสื้อของเขาอีกแน่นอนครับ แล้ววันนี้เราจะพาไปฟังวีรกรรมของทางด้าน Udonis Haslem เนี่ยแหละ ที่อยู่กับตอน Miami Heat ในช่วง lebron james Chris Bosh แล้วก็ Dwyane Wade เนี่ยแหละครับแพ็กทีมกันมานั่นเองว่าเฮ้ยมันเขามีส่วนสำคัญอะไรวะที่แบบว่าทำให้เขาเนี่ยยังอยู่ในทีมนั้นต่อ ยังมีค่าในทีมนั้นต่อ และแน่นอนว่าความเลือดร้อนของเขาเนี่ยไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อพี่น้องแล้วก็เพื่อนร่วมทีมของเขาครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวไปฟังกันเลยเนาะ แล้วก็แน่นอนครับว่าขอโฆษณาคั่นก่อนแป๊บหนึ่งนะ เสื้อ Kobe Bryant ลายสีขาวแล้วก็สีดำของผมนะครับ ถ้าใครสนใจเลื่อนไปลงเลื่อนลงไปดูใต้ description ด้านล่างได้เลยครับ แล้วก็กดลิงก์ไปที่ Facebook แล้วก็สามารถ inbox มาถามได้เลยนะครับ หรือว่ามาสั่งซื้อก็ได้นะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ รวมถึงกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะขอบคุณเป็นอย่างมากเลย เรามาเริ่มกันที่การพูดถึงความสำคัญของ Udonis Haslem กันก่อนนะ คือในตอนนั้นเนี่ย แกนะครับเป็นผู้เล่นของ Miami Heat ก็แน่นอนแหละ แกอยู่ Miami Heat มันนานอยู่แล้วเนาะ แต่ว่ามันเกิดเรื่องราวที่เรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่มหึมาของ NBA เลยนั่นก็คือ LeBron James มาที่ South Beach นั่นเองครับ ก็คือการมารวมตัวของ Chris Bosh Dwyane Wade แล้วก็ LeBron James ฮะ ซึ่งแน่นอนว่า Cap Salary เนี่ย โอ้โห มันมันแทบจะพุ่งสูงทะลุเพดานแล้ว รวมถึงทางด้านไมค์มิลเลอร์ฮะ ก็ได้เซ็นมาในตอนนั้นด้วย ซึ่งทำให้ salary cap เนี่ย มันไม่พอที่ Haslem ครับ จะสามารถอยู่ต่อได้นั่นเอง เขาก็เลยได้โทรไปบอกดเวนเวดนะครับว่าไอ้หนุ่มฉันรักนายนะ แต่ว่าตรงนี้มันไม่มีพื้นที่ให้ฉันแล้ว ฉันก็คงต้องไป รวมถึงเช่นกันครับ เขาก็ได้ไปบอก Pat Riley เช่นกันครับว่า ผมรักโค้ชนะ แล้วก็แบบขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสผมฮะ หลังจากนั้นเพียง ห้า นาทีฮะ ห้า นาทีหลังจากที่ Haslem ได้ตัดสินใจ เฮ้ย ต้องออกจากไมอามี่ฮีทแล้วล่ะ เพื่อไปเล่นที่อื่น เพราะว่าตรงนี้มันไม่น่าจะมีที่ยืนสำหรับเขาครับ เพียงหลังจากนั้นแป๊บเดียวมันก็มี emergency conference call เข้ามาบอกว่า เฮ้ย ไม่ต้องไปไหนแล้วนะ Haslem นายได้รับสัญญาใหม่แล้ว ซึ่งนั่นก็คือ ห้า ปี ยี่สิบ ล้านเหรียญครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยมันมีทีมหลายทีมเสนอมาให้ Haslem เยอะมากนะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมันอยู่ที่ สามสิบสี่ ล้านเหรียญต่อ ห้า ปี ซึ่งมันมากกว่า สิบสี่ ล้านเหรียญนะครับ ที่ทางด้าน Miami Heat มอบให้ด้วยซ้ำแต่ว่า Dwyane Wade ไม่ใช่ Dwyane Wade สิทางด้าน Haslem ไม่ได้แคร์เรื่องนั้นฮะ แกดินดินดีมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆที่จะได้อยู่ต่อ แล้วรวมถึงการที่แกได้รู้ด้วยครับว่า เพื่อนๆ Big Three ทั้ง สาม คนเนี่ย ยอมลดค่าเหนื่อยให้เขา เขาบอกว่า Dwyane taking less LeBron taking less รวมถึงคริสด้วยนะฮะก็นั่นคือคริสบอสว่าแบบว่า เฮ้ยเขา sacrifice เขาแบบเสียสละเพื่อ common goal เพื่อให้เขาอยู่ต่อ แล้วก็เพื่อที่จะได้คว้าแชมป์ไปด้วยกัน ซึ่งด้านคริสบอสนะครับ ก็ได้บอกอีกว่า โอเคแหละ เรามี เอ็ก วาย แซด player Big three player แต่แน่นอนครับว่าสิ่งที่เขาจะขาดไปไม่ได้ หรือว่าทีมจะขาดไปไม่ได้เลยเนี่ย ก็คือผู้ชายคนนี้ครับ Udonis Haslem นั่นเอง ซึ่ง Pat Riley นะครับ ก็ได้เป็นคนออกมาบอกเองว่า ทีมนี้ต้องการฮาสเลมมาก ๆ ครับ รวมถึงทางด้านไมค์มิลเลอร์ด้วย ถามว่า เฮ้ย มันสำคัญยังไงล่ะ ในเมื่อมันก็มี Big Three อยู่แล้ว ถ้าใครได้ฟังศัพท์บาสหลาย ๆ ศัพท์เนี่ย มันจะมีคำหนึ่งครับ มันชื่อว่า glue guy หรือว่าคนที่คอยเชื่อมทุกคน เป็น anchor เป็นคนที่คอยแบบว่า เฮ้ย ไม่เอาน่ะ เป็นคอยที่เปลี่ยน tempo ในทางด้าน locker room นะครับ เปลี่ยนให้แบบว่า เอ้ย นายถูกนะ นายผิดนะ หรือว่าคนที่คิดว่าตัวเองถูกเนี่ย แต่สุดท้าย Udonis Haslem ฮะ ก็จะไปบอกว่า เฮ้ย นายไม่ได้ถูกนะ นายผิด เพราะว่าสิ่งสิ่งนี้มันต้องทำเพื่อทีม เนี่ยแหละครับ คือ glue guy คือสิ่งที่ทางด้านไมค์มิลเลอร์แล้วก็ฮาสเลมเป็นมันนานมากๆ และสำคัญใน locker room มากๆครับ จนถึงขนาดที่ว่าทางด้าน Pat Riley บอกเลยนะครับว่าคุณนึกภาพนะว่าตอนนั้นมีทั้งคริสบอชโดเวนเวด lebron james ความสำคัญเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ สาม คนนี้ รวมถึงมันมีผู้เล่นคนอื่นๆอีก ปัญหาที่จะตามมาใน locker room เนี่ยแน่นอนครับ ว่ามันจะมีเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าว่า Udonis Haslem เนี่ยแหละครับ เป็นคนที่คอยจัดการสิ่งนี้ได้อยู่หมัด ไม่ใช่ว่าแค่โค้ชไม่ใช่แค่ว่าทางด้าน Pat Riley ไม่ใช่แค่ว่าเพื่อนร่วมทีม แต่ว่า Udonis Haslem เนี่ยแหละครับ คือหนึ่งในปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้ Miami Heat เป็นปึกเป็นแผ่นได้ขนาดนี้ มาถึงวีรกรรมแรกของ Udonis Haslem ฮะ เรียกได้ว่าผมขอตั้งชื่อก่อนนะว่าสโปนายไม่ต้องฉันจัดการเองครับ ย้อนกลับไปหลายปีเลยในช่วงที่ Miami Heat ยังมี Big Three ครับ ก็คือโอ้มันเล่นกันไม่ดีเลย และแน่นอนครับว่าตามหน้าที่ของ Spoelstra เนี่ย ก็คือขอ time out ฮะ แล้วแกก็แบบอ่ะหยิบไว้บอร์ดขึ้นมากำลังลากแผนอยู่เลบรอนนายไปทางซ้ายนะ เวดไปทางขวาปุ๊บเล่นอย่างนี้ อูโดนิสดึงฮะ ดึงไว้บอร์ดออกมาเลย กระชากออกมาเลยฮะ แล้วก็บอกว่า เฮ้ย มันไม่เกี่ยวกับพวกแผนพวกนี้หรอก สู้ให้มันมากกว่านี้ดิวะ ใช่ครับทางด้าน Udonis Haslem ก็คือ มันไม่เกี่ยวกับแผนหรอกเว้ย compete harder แล้วเขาก็ตะโกนเลย ซึ่งแบบว่าเป็นเรื่องที่สุดยอดมากครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมว่ามันเป็นการตอบรับที่ เฮ้ย แน่นอนว่า Spoelstra ให้ความสำคัญกับอูโดนิสมากๆ คือเขาแค่มองกับทุกคนฮะ หลังจากที่อูโดนิสบอกว่า compete harder เนี่ย แล้วก็บอกว่า check โอเค ก็คือไปเล่นต่อได้เลยอะไรเงี้ย นั่นแหละฮะ คืออันนี้คือวีรกรรมที่แบบว่านั่นอูโดนิสสร้างความไว้วางใจ สร้างจิตวิทยาต่างๆ แล้วก็ปลุกเร้าเพื่อนร่วมทีมครับ และด้วยการทำแบบนี้เนี่ยครับ ทางด้าน Udonis Haslem เลยเป็นเพื่อนสนิทกับ Dwyane Wade แล้วก็ Chris Bosh รวมถึง lebron james อย่างรวดเร็ว เพราะว่าทั้ง สี่ คนนี้มีความเป็น competitor เหมือนกัน มีความเป็นนักสู้เหมือนกัน lebron james เนี่ยเข้ากับอูโดนิสได้เร็วมากครับ แล้วก็ Dwyane Wade Chris Bosh เรียกได้ว่า Chris Bosh เนี่ยเป็นคนที่รัก Udonis Haslem มากๆ ด้วยความเป็น competitor เหล่านี้แหละครับ เลยทำให้ทั้ง สี่ คนหรือว่าทั้ง สาม คนที่เป็น Big Three แล้วก็องค์ประกอบต่างๆ สามารถไปคว้าแชมป์ได้นั่นเอง แล้วก็มาถึงวีรกรรมที่โคตรเท่เลยนะสำหรับผมในการที่สามารถพา Miami Heat ครับคว้าแชมป์ปี สองพันสิบสอง ได้ มันมีจุดเปลี่ยนอยู่ตรงนี้แหละครับ และพอผมตั้งชื่อเรื่องนะครับว่าเพื่อนกูใครอย่าแตะเป็นอันขาดอ่าแค่ชื่อเรื่องก็โหแล้ว เดี๋ยวไปฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่า ในตอนนั้นเนี่ยครับ ทางด้าน Miami Heat เพิ่งจะอกหักมาเลยจากการแพ้ Dallas Mavericks ของเดิร์กโนวิสกี้เนาะในปี สองพันสิบเอ็ด Finals ซึ่งในปีถัดมาเนี่ย เขาต้องเจอกับ Indiana Pacers ใน Second Round ฮะ และตอนนั้นเนี่ย Pacers นำอยู่ สองต่อ หนึ่ง ครับ และแน่นอนครับว่าตอนนั้นเนี่ย โอ้โห ทางสื่อก็คือแบบเล่นข่าวกันสนุกเลยทางคนที่ดู NBA ก็บอกว่า เฮ้ย ทางด้าน Miami Heat จะไปรอดจริงๆหรอวะ ของการนำโดย Big Three และตอนนั้นเนี่ย โอ้โห ความกดดันมันมารุนแรงมากๆ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในตอนนั้นเนี่ยทางทีมไม่มีคริสบอชครับ เพราะว่าได้เจ็บกล้ามเนื้อไป และ Udonis Haslem เนี่ยครับ เป็นคนที่ต้องลงมาเล่นแทนด้วย minute ที่เยอะขึ้นนั่นเองครับ และในเกมตอนนั้นเนี่ยหลายสื่อก็ยิ่งเล่นข่าวอย่างเลยว่า เฮ้ยฮีทมีโอกาสที่จะแพ้สูงมากๆ เพราะว่า physical เนี่ยความตัวใหญ่ความสูงหรือว่าการปะทะเนี่ยทางด้าน Indiana Pacers โหดกว่ามากๆ แล้วก็เรียกได้ว่าการเล่น physical ของอินเดียนาในตอนนั้นมันหนักหน่วงและรุนแรงมากๆครับ หลังจากตามซีรีส์ สองต่อ หนึ่ง ครับ ทางด้านฮีทก็สามารถตีเสมอซีรีส์ได้เป็น สองต่อ สอง แต่ถ้าว่าเกม physical เนี่ยหรือว่าการปะทะมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ จนในเกมที่ ห้า ครับ ทางด้าน Udonis Haslem เนี่ยก็โดนซัดเข้าไปและแน่นอนครับว่าแกต้องเย็บเลยนะ เพราะว่าแกคิ้วแตกนะครับ แล้วก็เขาก็เลยได้ให้สัมภาษณ์ว่ามันสบายมากครับสำหรับผม เวลาผมโดนเองเนี่ยผมไม่มีเรื่องอะไรอยู่แล้ว โอเค มันเป็นเกม physical ครับ แต่ทว่าครับ จุดเปลี่ยนมันคืออะไรฮะ จุดเปลี่ยนมันคือการที่ดเวนเวดครับ โดนไทเลอร์ฮันโบรทำฟาวนั่นเอง และแน่นอนว่า เฮ้ย มันก็เป็นเรื่องปกตินี่ การทำฟาวการอาจจะมีฟาวรุนแรงบ้างนิดหน่อย แต่ว่าทางกรรมการก็ถือว่าเป็น common foul ครับ แต่ถ้าว่าจุดเปลี่ยนจริงคือการที่คนอื่นครับ ในทีมมา high five กับทางด้านไทเลอร์ฮันโบรประมาณว่า เฮ้ย หนุ่มนายทำเยี่ยมมาก ฟาวรุนแรงไปเลย และทำให้คนอื่นเจ็บ ในหัวของฮาสเลมคิดประมาณนี้เลยครับ และเขาก็ได้คิดแต่ว่า เฮ้ย มันบ้าไปแล้วหรือเปล่า และตอนนั้นเขาก็บอกว่าผมรู้สึกของขึ้นมากๆครับ แล้วก็เขาคิดว่าเฮ้ยมันมีทีมบ้าอะไรหรือว่าคนบ้าอะไรวะที่เวลาเพื่อนร่วมทีมทำให้คนอื่นเจ็บอะแล้วมัน celebrate กันมายินดีกัน แล้วเขาก็บอกอีกนะครับว่าถ้า teammate ผมอะเป็นคนทำให้คนอื่นเจ็บ แน่นอน ผมจะไม่มีทางเดินไป high five ไม่มีทางจะเดินไปทำอะไรอย่างนั้นอย่างแน่นอน และเขาก็บอกว่าโอเค ฉันล็อกเป้าแล้วไทเลอร์ซันโบรนายโดนฉันแน่ๆ และดูเหมือนว่าสโปเอสตรานะครับ จะรู้จัก Udonis Haslem อย่างดีและพยายามจะห้ามอูโดนิสแล้วครับ แต่เขาพูดได้แค่คำว่า no เท่านั้นฮะ แต่หลังจากนั้นเนี่ย ทางด้าน Udonis Haslem ก็แทรกขึ้นมาบอกว่าสโปนายอย่ายุ่งเรื่องนี้เลยนะ นายก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดขึ้นฮะ โอ้โหไงเหมือน comic เลยคือแม่งเท่มากๆครับ และหลังจากที่ทางด้านไทเลอร์ซันโบรนะครับ ได้ฟาวล์ดเวนเวดไปปุ๊บเนี่ย เพียงหลังจากนั้น หกสิบ วินาทีภายในเกมครับ ทางด้านไทเลอร์ซันโบรก็โดนสิ่งนี้ครับ
Here, Marv, the crowd loves it, but if this is a flagrant two, remember, Haslem is their best post shooter with Bosh out. He's the one that provided that spacing the other day in game four. If he's
อย่างที่ทุกคนเห็นครับ ทางด้านไทเลอร์ซานโบรปลิวเป็นลูกขนุนเลยครับ และทางด้าน Udonis Haslem ก็ไม่มีท่าทีว่าจะเสียใจ หรือว่าแม้แต่เพื่อนร่วมทีมใน Miami Heat เนี่ย ก็คือไม่มีใครที่จะสนใจไทเลอร์ซานโบรหรือว่าการเล่นรุนแรงของทางด้าน Udonis Haslem เลยด้วยซ้ำจนถึงขนาดตอนนั้นนะครับ ทางด้านสตีฟเคอร์ที่เป็น broadcaster อยู่เนี่ยที่ ที เอ็น ที ก็บอกว่า เฮ้ยฮาสเลมอันเนี้ยมันคือ flagrant two เลยนะเว้ย แล้วก็ควรจะโดน eject เลยด้วยซ้ำครับ และแน่นอนครับว่าอันนั้นน่ะคือการโดน suspend หรือว่าโดนแบนในเกมที่ หก นั่นเอง ซึ่งทางด้านดเวนเวดนะครับก็ได้ออกมาเพิ่มเติมว่าเนี่ยแหละครับสิ่งที่ทางด้าน Udonis Haslem เป็น โดยเฉพาะทางด้านดเวนเวดครับเขาจะ treat ดเวนเวดดีมากๆ เขานะครับคอยปกป้องดเวนเวดอย่างตลอดนี่คือสิ่งที่เวดบอกออกมาจากปากนะครับ แล้วทางด้านเวดนะครับก็ยังได้บอกว่ายูดีเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวฉันจัดการเอง นายเล่นของนายไปเท่านั้นพอเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ทางด้าน ยู ดี คอยบอกดีเวดมาตลอด และอย่างที่ผมบอกไปครับว่าเพื่อนร่วมทีม Miami Heat เนี่ยไม่มีใครเสียใจเลยแม้แต่คนเดียว หรือว่าไม่มีใครที่จะรู้สึกสงสารไทเลอร์ซันโบเลยครับ แล้วก็ทางด้าน Spoelstra ยังได้บอกว่า อันนี้มันคือจุด turning point จุดสำคัญเลยครับ ที่ทำให้ Miami Heat เนี่ยสามารถผ่าน Indiana Pacers แล้วก็ไปคว้าแชมป์จนได้ เพราะว่า Pacers ตอนนั้นเนี่ยมีทั้ง physical แล้วก็ไซส์ที่เป็นได้เปรียบทางด้าน Miami Heat อย่างมาก แต่ ยู ดี ฮะพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ไม่ว่าใครจะใหญ่ไม่ว่าใครจะหนาหรืออะไรแค่ไหนฮะ ด้วยความที่ใจสู้แล้วก็เด็ดเดี่ยวมาถ้ามึงเอากูกูก็เอามึงได้เนี่ยครับมันเลยทำให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงความคิดและก็สู้ยิบตาเลยจนในซีรีส์นั้นนะครับไม่ใช่ในซีรีส์สิในเกมนั้นครับทางด้าน Heat เนี่ยหลังจากตอนนั้นนะที่ทางด้าน Udonis Haslem โดน Flagrant ทูเนี่ยก็สามารถเอา outscore Pacers ไปได้ถึง แปดสิบหก ต่อ ห้าสิบแปด แต้มครับ ถือว่าเป็นโอ้โหพลังที่ Udonis Haslem ปลุกเพื่อนร่วมทีมได้มาอีกครั้งจริง และใน Elimination Game นะครับ โดยที่ไม่มี Udonis Haslem อยู่เนี่ย Dwyane Wade ครับ ก็ระเบิดพลังครับ สี่สิบเอ็ด แต้ม สิบ rebound และเรียบร้อยฮะ ทางด้าน Miami Heat ก็สามารถชนะ Indiana Pacers ไปได้ในซีรีส์นั้นนั่นเอง และนี่ก็คือวีรกรรมของ Haslem ที่ผมเอามาเล่าให้ฟังครับ แล้วก็ปอลอไว้นิดนึงนะว่าถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าเฮ้ยการทำของ Haslem มันเท่ มันปลุกเร้าเพื่อนร่วมทีมความเป็นทีมและโชว์สัญลักษณ์ของความเป็นทีมได้ดีมากๆ จนเพื่อนร่วมทีมเนี่ยโอ้โหมีจิตใจและกำลังที่มากขึ้นนะครับ เหมือนติด buff แต่ว่าขอบอกตรงนี้ไว้ก่อนว่าไม่ควรเล่นแรงอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าการเล่นแรงอย่างเงี้ยนอกจากจะทำให้คนอื่นบาดเจ็บแล้ว ถ้าตัวเองเล่นแรงเช่นกันเนี่ยมันอาจเกิดปะทะกันกลางอากาศหรือบนพื้นมันอาจจะได้รับบาดเจ็บได้ เพราะฉะนั้นผมไม่สนับสนุนความรุนแรงนะครับ โอเค อันนี้คือสิ่งที่จะเตือนทุกคนไว้นะครับ แล้วก็เรื่องราวที่ผมจะเล่าทั้งหมดก็หมดเพียงเท่านี้ครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับชมและอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้คลิปผมด้วย ขอบคุณมากๆครับ